Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
แป๊บนึงนะออฟฟิศ ยืนยิ้มลูกยืนยิ้มอ่ะ พร้อมยัง
อ่ะพี่บิวตี้ค่ะรู้จักหมดเลยดิ
พร้อม
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วก็ได้รับชัยชนะมาสำหรับในครั้งนี้ครับกับคริสแซของเรา
ค่ะก็สำหรับโฟนนะคะวันนี้ก็ได้รับตำแหน่ง The Winner นะคะ Quick Zabb Idol Contest ปี 2025 ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆรู้สึกว่าดีใจที่เราไม่หยุดฝันแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังเลือกที่จะ ก้าวมาประกวดในเวที Idol ที่นี่ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะทั้ง ท่านคณะกรรมการนะคะแล้วก็สปอนเซอร์ค่ะขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณน้องๆเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยนะคะที่ส่งกำลังใจให้พลังงานดีๆกับโฟนแล้วก็วันนี้โฟนทำได้แล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ตอนจับมือคุยอะไรกันไหมครับเห็นคุย
ตอนจับมือจริง
อุ๊ยคุย
จริงๆหนูสองคนเป็นคู่จับมือรอบรองไฟด้วย
ใช่ใช่
ใช่แล้วหนูก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งส่ว่นพี่โฟนก็ได้ชนะเลิศแล้ววันนี้มันเป็นจริงแล้วนะคะคือคู่รองไฟก็เป็นของจริงและ
ใช <chuckles> ใช่คือจริงๆอะหนูก็จริงๆคาดหวังมงไหมก็คาดหวังใครว่าอยากได้
ถูกต้อง
The Winner แต่ว่าจังหวะนั้นเราก็พูดกับน้องว่าแบ่บถ้าน้องได้อะพี่ก็ยินดีด้วยนะพี่ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบได้ก้าวเข้ามาณตรงเนี้ยค่ะแล้วก็แค่เข้ารอบ6คนเข้าทีมอยู่กับทุกคนตอนเนี้ยแค่นี้มันก็ถือว่าเกินฝันมากๆแล้วค่ะ
ใช
ครับน้องเนยล่ะครับเป็นการตอบโจทย์ที่หลายๆคนเชียร์มากสำหรับ LGBT ของเราแล้วก็ได้เข้ามาถึงรอบลึกๆด้วย
ใช่ค่ะสำหรับเนยก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ไม่เคยทำแล้วก็ได้ลองทำรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ เหมือนเป็นตัวแทนของกลุ่ม LGBTQ เนาะที่ได้มาทำตรงนี้สำหรับใครที่อยากทำอยากเดินตามความฝันอยากจะมาเป็น idol เนยเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกันค่ะ
ครับเด็กๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับคาดหวังคือยังไงบ้างจากนี้พอได้ตำแหน่งแล้วจะทำเนื้ออะไรกับคลิกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ถ้าเท่าที่โฟนทราบมานะคะก็ตอนเนี้ยค่ะทาง Quick ของเราค่ะก็จะอาจจะมี project เป็นเรื่องของเล่นอะไรนะซิตคอม
ซีรีส์ซิทคอ
ซิตคอมซีรีส์ใช
ใช่ซีรีส์ซิตคอมนะคะแล้วก็อาจจะมี่การออกเพลงใหม่ของทาง
เพลง
Quick Zabb
แล้วก็
เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
ค่ะ
ใช่เป็น
เนาะ
ใช่แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือทุกคนได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
girl group เรื่องของ
Quick Zabb ค่ะเป็นก็น่าจะเป็นโฆษณาตัวใหม่ตัวถัดไปใช่ค่ะ
มีใครอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมครับ
ให้เริ่มเหรอ
หนูเป็นตัวแทนก็ได้ลูก
โอเคได้ค่ะก็ โฟนลิงนะคะวันนี้ก็ได้รางวัล The Winner Quick Zabb Idol Contest ปี 2025 นะคะอย่างแรกคืออยากจะขอขอบคุณตัวเองค่ะ อย่างแรกขอขอบคุณตัวเองที่ไม่หยุดฝันไม่หยุดพัฒนา แล้วก็ไม่หยุดที่จะ พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ในกิจกรรมเพราะว่ามันมีคำหนึ่งค่ะที่สามารถใช้ได้กับทุกๆอย่างเลยนั่นก็คือความพยายามไม่เคยทรยศใครจริงๆนะคะแล้วก็เวทีแห่งนี้ก็ได้ทำให้โฟนได้รับชัยชนะเพราะว่าความพยายามของโฟนค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะครอบครัวค่ะพ่อกับแม่ แล้วก็ปู่ย่าตายายนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้พี่น้องญาติพี่น้องดูแบบทีวีทางบ้านเยอะมากเพราะเป็นคนต่างจังหวัดค่ะมื้อนี้เฮ็ดได้แล้วเด้อยายไพ ยายๆทุกคนเฮ็ดได้แล้วเด้อ
เฮ้ย
ค่ะ
สุดท้ายละกันฝากให้ติดตามผลงานน้องๆหลังจากนี้และให้เป็นกำลังใจกับหนู
ค่ะ ได้ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากให้ พี่ๆทุกๆคนนะคะที่ตอนนี้อาจจะเพิ่งรู้จักพวกเราแค่ชื่อเสียงแบบเล็กๆ Quick Zabb Idol คือเวทีอะไรนะ พวกหนูก็จะพยายามค่ะต่อจากนี้จะพยายามทำให้ Quick Zabb Idol นะคะเป็นที่รู้จักให้กับพี่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนนางงามหรือว่าจะเป็นแฟนไอดอลเนาะ
แล้วก็เด็กเจนใหม่ๆเนาะ
เราก็จะใช่แล้วก็เด็กเจนใหม่พวกเราก็จะพยายามค่ะผลักดันจากจุดๆนี้ให้ดังขึ้นไปอีกจะทำให้ทุกคนรู้จักพวกเรา
ต้อง
Quick Zabb Idol Contest ปี 2025 แน่นอนค่ะ
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีใครอะไรไหม insert อะไรไหม
ถ่ายรูป
สวัสดีครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้น้องๆ Quick Zabb Idol รุ่น2มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับก็ดีใจนะครับก็ต้องคณะกรรมการนี่ก็ตัดสินกันค่อนข้างลำบากเลยเพราะว่า น้องๆที่จากรอบ audition ที่ผ่านมามันเป็นแบบคล้ายๆว่าน้องมีโอกาสในการฝึกซ้อมซึ่งมาคราวเนี้ยต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถามซึ่ง ก็ต้องเป็นอาศัยประสบการณ์ด้วยกว่าที่ จะผ่านมาได้อะครับ
พี่วี่คุกคีกับน้องมาตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่แถลงข่าวจนมาถึงวันนี้
ค่ะ
final เลยรู้สึกยังไงตัดสินใจยากไหมลูก
ตัดสินใจยากมากแต่ก็โอ้โหคัดมายากจริงๆแต่รอบนี้ก็คือ
อืม
ที่สุดแล้วของที่สุดนะคะทุกด้านเลยตามคอนเซปต์ตั้งแต่แรกที่เรากำหนดไว้นะคะคนที่กล้าแสดงออกคนที่มีความมั่นใจมีความ shine ในตัวเองมากที่สุดตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นจนถึงวัน final ก็คือเป็นสุดยอด top 6เลยตอนนี้
ครับ คุณชินล่ะครับเพราะว่าเราเฟ้นหาแบบว่าเป็นคนที่ปั้นเกี่ยวกับเรื่องไอดอลอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ไม่ก็จริงๆวันนี้ผมมาคือรอบ final แล้วด้วยก็เลยแบบไม่ได้เห็นแบบพัฒนาการของแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้เห็นที่
ครับ
perform แต่ว่าอย่างบางคนน่ะผมเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาอยู่แล้ว จากเป็นกรรมการประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆ final 6เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครับ ครบในครบหมดเลย plus size LGBT ลุคเป็นแบบ
ครับ
feel visual อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเรารู้สึกว่าเป็นกลุ่ม 6 คนที่ เหมาะกับ Quick มาก แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเป็นไอดอลกลุ่มหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็น่าสนใจ น่าสนใจ
ครับอย่างพี่หนุ่มก็คือกูรูในด้านนี้มาอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับน้องๆเห็นความฝันเห็นพัฒนาการของน้องๆด้วย
อ่า ค่ะก็จริงๆพี่มา Quick Zabb Idol เนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วซีซั่นแรกพี่ก็มาด้วยต้องขอบคุณทาง
ครับ ครับ
Quick Zabb ด้วยแล้วก็ TCS ที่เชิญพี่มาเป็นครั้งที่2ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าปีนี้เป็นอะไรที่สนุกมากปีที่แล้วว่าสนุกแล้วนะฮะปีนี้สนุกกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราได้ความหลากหลายของสาวงามทั้งน้องๆทั้ง27คนก็คือมีความหลากหลายมีความแตกต่างกันทั้งทางด้านกายภาพ
ครับ
ใช่
แล้วก็ทางด้านเพศสภาพมีครบหมดเรียกว่าเป็นเวทีที่ เป็นเวทีของคน Gen Z เป็นเวทีที่ทันสมัย เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกเพศ พี่ชอบมากแล้วก็การตัดสินเนี่ยเป็นการตัดสินแบบ ค่อนข้างเคลียร์นะพี่ชินนะ เพราะว่า category ที่ทางกองประกวดให้มาเนี่ยเราสามารถ ลงคะแนนได้ตามเขาเรียกว่าอะไรตามกฎเกณฑ์ที่ทางกองประกวดให้ไว้ ดังนั้นผลการตัดสินออกมาเนี่ยพี่ว่ากรรมการเนี่ยเป็นกรรมการชุด
เอกฉันท์
Dream Team เพราะว่าเห็นตรงกันหมด ผล 6 คนที่ออกมาเนี่ยคือตรงใจเราทุกคน
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้น้องๆทั้ง6คนจะได้ร่วมงานอะไรกับทางควิกบ้างครับ
อันเนี้ยจริงๆภาพหลักๆเลยก็คือ
ครับ
มีอยู่2ส่วนนะครับก็คือโปรโมตแคมเปญQuick Zabb Idol ก็คือเป็นตัวแทนของ เป็นตัวแทนของ Quick Zabb ในการประชาสัมพันธ์สินค้าต่างๆแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือตามความฝันของน้องๆว่าน้องๆมีความสามารถอะไรทาง Quick เนี่ยก็อยากจะเป็นก้าวแรกเป็นบันไดในการก้าวสู่ความฝันของน้องๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าต้องเป็นแบรนด์ Quick เท่านั้นเราก็ต้องการเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆต่อยอดความสามารถของตัวเองไปในอนาคตนะครับ
ครับพี่นนท์หรือวิวีก็ได้ครับอยากให้กำลังใจกับน้องๆที่ไม่ผ่านเข้ารอบยังไงบ้างครับเผื่อว่าปีหน้าจะมาเดินตามทำความฝันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็สำหรับน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบ แต่ยังไงน้องๆก็ได้เป็นไอดอลแน่นอนนะคะมาถึงจุดนี้บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยได้แสงได้ความสามารถได้พื้นที่ในการแสดงออกเต็มที่แล้วก็อย่ายอมแพ้ในความฝันทำต่อไปให้เต็มที่ค่ะ
ครับ ครับฝากถึงเวทีอันนี้หน่อยไหมครับเผื่อปีหน้าจะได้พบกันอีกอะไรอย่างนี้หรือใครที่อยากจะมาร่วมประกวดอะไรยังไงที่ติดตามยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยก็คือ ต้องขอบคุณ น้องๆที่ให้ความสนใจในการโปรโมตประกวด Quick Zabb Idol ทั้งซีซั่น1ซีซั่น2นะครับก็ถือว่าเป็น ก้าวแรกของ Quick Zabb เหมือนกันที่จัดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กๆแล้วก็เป็นการสร้างexperience ร่วมกันกับแบรนด์กับเด็ก
ครับ
Gen รุ่นใหม่ด้วยอะครับยังไงก็ฝากคนที่สนใจติดตามทางช่องทางของทาง Quick Zabb ทั้งทาง เฟซบุ๊ก ยูทูบ TikTok ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยเนอะกับซีซั่นนี้เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ